นะครับหลายแปลงแต่แปลงเนี้ยรู้สึกว่าจะมีปัญหานิดนึงคือต้นมันโทรมนะครับใบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็เลยมาแนะนำท่านอบตให้รู้จักผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์ครับ
หลังจากที่เราฉีดพ่นเรียบร้อยแล้ว เราเริ่มรู้สึกวันไหนครับ
ก็
ทำให้แตกต่าง
หลังจาก ครั้งพ่นครั้งที่สองไปเนี่ยมันก็เริ่มเปลี่ยนไปเยอะเลยครับมันก็เริ่มปริใบแตกใบแล้วใบมันก็รู้สึกว่ามันเขียว
สวัสดีครับเพื่อนพ้องพี่น้องผู้รักความยั่งยืนด้านการเกษตร ขณะนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับอยู่ที่หมู่2บ้านคลองศอกตำบลท่าโสมอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด ที่นี่ครับมาติดตามผลการทำงานของคู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพนคาราซานปรากฏว่าเจ้าของสวนแห่งนี้เขาใช้เพื่อทำให้ใบสวยงาม และเป็นทุเรียนสาว อีกที่หนึ่งนั้นอีกแปลงหนึ่งเขาใช้กับทุเรียนเพื่อทำให้ลูกให้ผลผลิตของเขานั้นเต็มเม็ดเต็มหน่วย เป็นอย่างไรนั้นมาพบกับทั้งสองท่านครับที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์และท่านเจ้าของสวนสวัสดีครับทั้งสองท่านครับผม
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นขอทักทายที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ก่อนครับท่านมีชื่อและนามว่าอะไรครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่ออาจารย์บัญชาสดาวงศ์ครับเป็นที่ปรึกษา เรื่องของคู่หูมหัศจรรย์ครับ
อีกท่านหนึ่งครับเจ้าของสวนสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับผมนายมนตรีมนัสสนิทครับ
เป็นเจ้าของสวนแห่งนี้
ใช่ครับ
โอ้โหเห็นว่าท่านดำรงตำแหน่งอบต.แห่งนี้ด้วย
ครับ ครับผม
มีชื่อเล่นไหมครับ
ชื่อเล่นชื่อกล้าครับ
ผมขออนุญาตเรียกว่าอบต.กล้า
ครับผม
ครับผมอาจารย์บัญชาครับ
ครับผม
อาจารย์ได้เข้ามาที่สวนแห่งนี้ แล้วมาแนะนำคู่หูมหัศจรรย์ด้วยเหตุใดถึงแนะนำคู่หูมหัศจรรย์ให้กับท่านอบต.กล้าครับ
ครับเนื่องจากว่าผมเองผมก็ รู้จักผลิตภัณฑ์ของคู่หูมหัศจรรย์แล้วก็ได้ใช้มาแล้วนะครับแล้วก็มีความประทับใจว่าผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ย มันอาจจะช่วยชาวสวนได้นะครับเนื่องจากว่าสวนที่ผมผ่านไปมาเนี่ยนะครับและท่านอบตเองก็ทำสวนทุเรียนเยอะนะครับหลายแปลงแต่แปลงเนี้ยรู้สึกว่าจะมีปัญหานิดนึงคือต้นมันโทรมนะครับใบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็เลยมาแนะนำท่านอบตให้รู้จักผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์ครับ
โอ้ครับ
ครับผม
ท่านอบต.กล้าครับผมขออนุญาต ท่านอบต.มีตรงเนี้ยแปลงเนี้ยมันกี่ไร่ครับ
ตรงนี้12ไร่กว่าครับ
12 ไร่เป็นทุเรียนพันธุ์อะไรครับ
หมอนทองครับ
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ประมาณ3ปีกว่าครับ
3 ปีกว่า
ครับ
ครับผมแล้วก็มีทั้งหมดประมาณกี่ต้นครับเนี่ย12 ไร่เนี่ย
มีทั้งหมด253โคกครับ
โอ้โหแม่นเลยนะครับ
ครับผม
เรื่องโคกนี่253 โคกนี่แม่นจริงๆ
ครับ
ท่านอบต.ครับตอนนั้นน่ะที่ท่านอาจารย์บัญชามาหาเนี่ย นะครับ มาเมื่อปีไหนแล้วครับ
4 เดือน
4 เดือนที่แล้วครับ
4 เดือนที่แล้ว
ครับ
4 เดือนที่แล้วก็ประมาณสักประมาณต้นปีสินะครับนะ
ครับ
ถูกไหมครับ ต้นปีก็มาเจอตอนนั้น ทุเรียนของเราเนี่ยอายุก็3 ปีกว่า
ครับ
ถูกไหมครับมันมีปัญหาอย่างที่ท่านอาจารย์บัญชาว่าไหมครับ
ใช่ครับ
มันมีปัญหาอะไรบ้างครับ
ก็มันไม่ค่อยรัดครับต้นมันไม่ค่อยสมบูรณ์
ดูยังไงครับว่าต้นไม่สมบูรณ์
ก็มันแกนๆครับ
มันไม่พุ่งอย่างนี้เหรอฮะ
มันไม่สดชื่นไม่พุ่ง
อ๋อไม่สดชื่นไม่พุ่งด้วย
ครับ
แล้วใบมันเป็นไงครับ
มันก็
ไม่รัดหนึ่งละโอเคมันไม่
ใบมันเล็กอะ
ใบเล็กเมื่อก่อนใบเล็ก
ใบเล็ก
ครับ
โอ้โห ใบเล็กด้วยนะครับแล้วก็ไม่พุ่งดูแล้วไม่สดชื่น
ครับ
คือดูง่ายๆว่าตัดสินด้วยสายตาของเราเราสรุปว่ายังไงครับ
ก็ใช้ฉีดพ่นแล้วมันก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับมันก็สดชื่นขึ้นมาเนี่ยแหละครับ
อ๋อหมายความว่าตอนที่เราดูว่ามันโทรมนั้นเราสายตาเรามองมันยังไงครับว่าไม่สดชื่นอย่างเดียวเลย
ไม่สดชื่นครับ
ดูแล้วไม่สบายใจ
ครับผม
แล้ว ตอนนั้นนำมาใช้เนี่ยนะครับที่อาจารย์บัญชามาใช้เนี่ยเขาแนะนำยังไงบ้างครับ
ก็แนะนำให้ใช้1 ขวด1 ซองครับน้ำ 1,000 ลิตรครับ
ตอนนะ ครับ
ถือไว้
ครับ
ครับ หลังเมื่อ4 เดือนเองนะเพิ่งรู้จักกันเนาะ
ครับ
แล้วก็พอเขาใช้1 ซองน้ำ1,000 ลิตรแล้ว ทำวิธีไหนครับในการใช้พ่น
ก็ฉีดพ่น ต้นใบแล้วก็ในทรงพุ่มที่ดินนะครับ
กี่วันทีครับ
ฉีดอาทิตย์ละครั้งครับ
อาทิตย์ละครั้ง7 วันครั้งว่างั้นเถอะ
ครับผม
นานมาตั้งแต่เริ่มต้นรู้จักกันจนถึงวันนี้
ครับผม
เพื่อจะทำใบ
ใช่ครับ
ครับผมหลังจากที่เราฉีดพ่นเรียบร้อยแล้ว เราเริ่มรู้สึกวันไหนครับ7 วันแรกหรือว่า7 วันหลังหรือว่าต่อจากนั้นมากี่วันถึงรู้ว่าผลิตภัณฑ์เนี้ยคู่หูมหัศจรรย์เนี่ย
ก็
ทำให้แตกต่าง
หลังจาก ครั้งพ่นครั้งที่สองไปเนี่ยมันก็เริ่มเปลี่ยนไปเยอะเลยครับมันก็เริ่มปริใบแตกใบแล้วใบมันก็รู้สึกว่ามันเขียวสดชื่นขึ้น
ครับ
ครับ
เขียวสดชื่นเนี่ยนอกจากเขียวสดชื่นแล้วมันมีขนาดมันมีอะไรที่แตกต่างเพิ่มไหมครับ
ก็มันก็ขยายใหญ่ขึ้นครับ
ขยายใหญ่ขึ้นด้วย
ครับ
ครับแล้วการที่ความดูใบมันเป็นไงครับมันเขียวมันอะไรเนี่ยอธิบายให้ผมฟังโดยละเอียดเถอะครับ
เขียวมันเงางามอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
<laughs> คือเมื่อมาแล้ว เห็นอย่างไรพูดอย่างนั้นถูกไหมครับ
ใช่ครับ
เห็นอย่างไรพูดอย่างนั้นสายตาของเรานะเป็นที่ประจักษ์ว่าเมื่อเราใช้ไป14 วันก็เห็นผล
ครับ ครับ
แล้วตอนนี้ใช้มาเกือบ4 เดือนเนี่ยเปลี่ยนแปลงจากครั้งที่14 วันอย่างไรบ้างครับ
ก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับก็ดีขึ้นมากเลยครับ
ดีขึ้นมากนี่ให้เปอร์เซ็นต์ของความดีเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
100% เลยครับ
อ๋อเหรอครับผม อันนี้ไม่ธรรมดาจริงนะครับ
ครับ
อาจารย์บัญชาครับ
ครับ
ท่านอบต.กล้าได้ชี้แจงอย่างนั้นน่ะตอนที่เข้ามาน่ะท่านอาจารย์บัญชาเห็นว่าใบมันเป็นอย่างไรครับ
คือลักษณะใบนะครับที่เห็นวันแรกที่รู้จักแล้วก็ที่มาดูสวนนะครับใบมันจะเล็กนะใบเล็กใบไม่ใหญ่นะครับนะสภาพใบเนี่ยบางๆนะครับนะแล้วยอดก็ไม่เดินนะครับนะแล้วก็ต้นก็ รู้สึกจะมีปัญหาเหมือนกับทุเรียนเหมือนถ้ามองเหมือนทุเรียนขาดปุ๋ยบ้างงั้นเนี่ย <laughs> เหมือนกับขาดปุ๋ย
อ๋อ
ครับนะฮะใบไม่สวยไม่เงาอย่างนี้นะฮะแต่พอเราได้มาแนะนำปุ๊บท่านอบตได้ใช้เราก็แอบมาดูนะ
ครับ ครับ
แอบมาดูก็คืออาทิตย์ละครั้ง
ฮะ
คือมันเปลี่ยนแปลงจริงๆ
อ๋อ
สภาพใบนะครับมันปริมามันปริใบใหญ่มาเลยครับนะ
ครับ
ตอนนั้นท่านอบตไม่อยู่ผมมาดูใบมันจะมีอยู่ครั้งเนาะที่เรามาดูที่ผมมาถ่ายวิดีโอไว้เนี่ย
ครับ
ใบจะใหญ่ใบจะสวยมากๆเลยใบอ่อนจะออกมายาวเป็นคืบๆเลย
อ๋อ
นะครับแล้วมันจะใหญ่มากนะฮะแล้วก็ พัฒนาขึ้นมาจนกลายเป็นใบอย่างนี้ครับใบหนาอย่างนี้เลยเนี่ยใบเงาอย่างนี้เลยนะครับนะฮะ
ครับ
งั้นก็บอกทุเรียนที่ผมเห็นวันแรกณวันนี้แค่ 3-4 เดือนเนี่ย มันเปลี่ยนได้ขนาดนี้ผมว่ามันสุดยอดนะครับ
ครับ
คู่หูเนี่ยมันช่วยให้ทุเรียนต้นฟื้นแล้วก็ใบสภาพใบสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ
ครับ
เห็นว่าปีนี้เห็นท่านอบตกำลังแต่งกิ่งใช่ไหมนี่
ฮะ
ครับ
ก็คิดว่าปีหน้าเอาลูกแน่นอน
เอาแน่นอนเลย
เอาแน่นอนนะครับนะเพราะว่าต้นสมบูรณ์มากนะฮะ
สมบูรณ์มาก
ครับ
อาจารย์ครับมีอีกเรื่องผมที่ผมชอบมากคือต้นไม่ป่วยเลยเห็นไหมครับนี่ฮะ
ครับ
ไม่มีต้นป่วยเลยครับนี่ฮะทุเรียนไม่มีแผลเลยครับต้นไม่มีเนื้อไม่มีน้ำเยอะไม่มีต้นป่วยเลยนี่ครับคือความพิเศษ
ไม่มีแผล โอ้ อบต.กล้า
ครับผม
ครับ
อาจารย์บัญชาก็เกินไปพูดซะจนผมต้องถามอบต.กล้าว่า สิ่งที่อบต.กล้าอยากจะบอกว่า ต้นไม่ป่วยเนี่ยของอบต.กล้าเมื่อก่อนมันเป็นไหมครับก่อนที่จะเจอท่านอาจารย์บัญชา
มันก็มี เยิ้มบ้างอะไรบ้างตอนนี้มันก็แห้งดีหายสดชื่นหมดนะครับ
เหรอฮะ
ครับ
มันหาย
ครับ
ตอนนั้นมันเป็นแผลเป็นโรคอะไรครับที่เขาเป็นอยู่
มันก็ น่าจะท่อน้ำเลี้ยงแตกหรือเปล่า
เหรอครับ
ครับ
แต่ว่าเรื่องโรคพวกท็อปพวกอะไรยังไม่มีใช่ไหมครับ
ก็น่าจะเป็นท็อปด้วยเลยครับ
เป็นท็อปด้วยนะ
เป็นด้วยมีด้วย
ครับ
ท่อน้ำเลี้ยงแตกด้วย
ครับ
ก็น่าจะมาจากท็อปนะฮะ
ครับผม
ครับผม
แต่ส่วนหนึ่งก็
นะฮะ
เพราะเอ้า
นี่ความพิเศษ
ของเราไม่ได้ใช้เป็นยาฆ่าแมลงยาฆ่า ศัตรูพืชอะไรนะฮะ
ครับ
แต่ว่าใช้ตรงนี้ยังไงในการดูแลรักษาเขาครับ
ก็ฉีดพ่นต้นด้วยครับ
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
ฉีดไปที่ต้นด้วย
ครับผม
แล้วก็ที่ต้นมีสูตรไหมครับในการที่ฉีดพ่นต้นเพื่อเป็นการดูแลรักษา ทำให้ต้นสะอาด
ก็พ่นต้นพ่นกิ่งรากพ่นหมดนะครับ
ครับอัตราส่วนเท่าไหร่ครับตอนนั้นใช้
ก็1 ขวด1 ซองครับ
น้ำผลิตอัตราส่วนนี้เลย
ครับ
ครับ
ใช่ครับ
ทำทุกอย่าง
คือ
ครับ
โอ้เป็นทุเรียนสาว
ครับ
ครับ
เอา
ทุเรียนสาวต้องบำรุง
บำรุง
นะ
ก่อนหน้านั้นน่ะ ต้นทุนที่ใช้ทั้งเคมีอะไรมาทั้งสองสวนเลยผมพูดอย่างนี้นะฮะ
ครับ
เอาสวนนู้นกันแล้วกันสวนที่เป็นมีผลกันแล้วกัน
ครับผม
ต้นทุนอ่ะก่อนที่ยังไม่เจอคู่หูเนี่ยพี่ใช้ต้นทุนไปกี่บาทกี่เฟืองกันครับ
โอ้ยก็หมดเยอะครับพอมาได้คู่หูแล้วนี่ก็ประหยัดไปเยอะครับ
พี่ลองให้ตัวเลขคร่าวๆผมได้ไหมว่ามัน
ลดต้นทุน
ตอนนั้นก่อนหน้านั้นตอนที่เราใช้เคมีอะไรต่างๆ200ต้น
ครึ่ง เป็นครึ่งเลยครับ
ครึ่งเลย
ครับ
ลดเป็นครึ่งเลยนะ
ใช่ครับครับ
ดังนั้น ท่าน อบต.กล้าครับในฐานะผู้ที่
ครับ
กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงกล้าที่จะ พลิกฟื้นของเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนว่ามาร่วมกันใช้คู่หูมหัศจรรย์ช่วยเรียนเชิญพี่น้องผองเพื่อนครับ ต่อความมั่นใจของอบต.กล้าเรียนเชิญครับ
ครับก็ขอเชิญพี่น้องเกษตรกรมาใช้คู่หูมหัศจรรย์เพื่อลดต้นทุน และก็คุณภาพดีครับ ครับ
โอ้โหชัดเจนนะครับ
ครับ
เพื่อลดต้นทุนและคุณภาพดี
ครับ
พูดสองอันนี้ให้รู้ว่าลดต้นทุนคุณภาพของผลผลิตก็ดี
ครับ
สรุปโดยใจความสำคัญเนื้อเป็นอย่างนั้น
ครับ
นายท่านอบต.กล้าครับผมอยากจะถามต่อเนื่องสักนิดหนึ่ง
ครับ
ว่าขนาดเนี้ยบริษัทเราเนี่ย มีปุ๋ยทางดินนะครับหรือที่เรียกกันว่าหญิงเกษตร
ครับ
นะครับปุ๋ยทางดินเนี่ยก็จะเป็นประเภทที่ว่า ใส่ทางดิน
ครับ
นะครับแล้วก็จะทำให้สารอาหารที่มันเคยตกค้างอยู่มันนำไปใช้ประโยชน์ได้กับพืช
ครับ
ท่านอบต.กล้าได้ใช้หรือยังครับ
ใส่เพิ่งใส่ไปเนี่ยครับตอนแต่งกิ่งเสร็จเนี่ยครับ
อ๋อเพิ่งใส่ไปเลยครับ
ครับ
ใส่ไปกี่กิโลต่อต้นครับ
ประมาณ2 กิโลครับ
2 กิโลต่อต้น
ครับ
ท่านอาจารย์บัญชามาแนะนำยังไงครับ
ก็จริงๆคือปุ๋ยหญิงเกษตรเนี่ยเป็นปุ๋ยที่เข้มข้นสูงนะครับนะเพราะว่าในปุ๋ยเนี่ยเรามีทั้ง
ครับ
ธาตุอาหารที่มันสำคัญมากมายรวมถึงเราจะมีไตรโคเดอร์มาด้วยในปุ๋ยนะครับนะช่วยป้องกันพวกรากเน่าโคนเน่าได้ด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของเราจะมีพวกมูลสัตว์พวกมูลค้างคาวมูลไก่ไข่มูลนกกระทามูลวัวนมนะครับนะก็คือมันช่วยในการเสริมนะครับเพื่อให้ ต้นไม้เนี่ยดูดธาตุอาหารเร็วขึ้นครับ
โอ
หรือเสริมความสมบูรณ์ให้เร็วขึ้นนะครับ
้ ครับ
ถ้ายิ่งใช้คู่กับคู่หูนะครับนะทางใบด้วยครับแล้วก็ทางดินด้วยเนี่ยครับมันทำให้เกิดความสมบูรณ์เร็วขึ้นครับ
โอ้
ในการสร้างความสมบูรณ์ในการออกดอกออกผลนะครับผมนะฮะ
ครับ
ครับ
ถ้าที่นี่แหละครับถ้าจะไว้ผลเนี่ยเราคาดว่าปีนี้ทั้งหมดที่เนี่ยที่12ไร่ของเราเนี่ย เราคาดว่าจะได้กี่ตันครับ ให้ผม
ก็ ประมาณ ก็เฉลี่ยแล้วก็น่าจะไว้ประมาณต้นหนึ่งประมาณ6-70 ลูกประมาณเนี้ครับ
โอ้โห
ครับ
ไว้ได้60-70 ลูกเลยนะครับ
ครับผม
อันนี้เป็นความคาดการณ์ความมั่นใจ
ครับ
เดี๋ยวผมจะมาติดตามท่านอบต.กล้าโดยให้อาจารย์บัญชาเป็นคนรายงานไปว่าเป็นไปตามนั้นจริงหรือไม่
ครับยินดีครับ
ครับ
เราก็จะนำเทปตรงนี้นะครับเก็บเอาไว้แล้วก็จะมาดูกันอีกทีว่า ปีหน้าที่จะถึงนะเมษาหน้านะครับจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะครับเอาละครับเพื่อนพ้องพี่น้องเกษตรกรครับ สิ่งที่ท่านได้รับชมได้รับฟังเนี่ยก็คือออกมาจากอบต.กล้าผู้ที่กล้าหาญในการเปลี่ยนแปลง
ครับ
ท่าน อาจารย์มาชาครับ
ครับ
เห็นว่าวิธีการลดต้นทุนอีกรูปแบบหนึ่ง โดยบริษัท World Class Innovation เนี่ยก็คือเมื่อว่ายิ่งใช้ดีใช้จริงใช้แล้วชอบและบอกต่อ
ครับ
ครับ
เมื่อเข้าสู่บอกต่อแล้วมันเข้าระบบแล้วมันช่วยลดต้นทุนยังไงครับช่วยบอก
ก็ตอนนี้บริษัทมีการช่วยนะครับให้เกษตรกรเนี่ยเรื่องการใช้ของถูกขึ้นคือเรื่องของจากโปรโมชั่น
ท่านอบต. กล้าด้วย
ครับเราจะมีโปรโมชั่นช่วยให้เกษตรกรเนี่ยในการซื้อ แล้วก็จะมีเรื่องของเงินปันผลด้วยหรือเงินคืนกลับนะครับนะเพราะว่า ตอนนี้อาจจะ เป็นเงินที่คือเมื่อก่อนเราซื้อปุ๋ยซื้อยาเนาะ
ครับ
เราก็ไม่เคยได้คืนอ่ะจริงไหมครับนะแต่เรามาร่วมรู้จักผลิตภัณฑ์ของคู่หูนะครับเราเป็นสมาชิกร่วมกับบริษัทนะครับแค่เราซื้อใช้บอกต่อแนะนำก็จะมีผลตอบแทนหรือว่าค่าแนะนำนะครับตัวนี้ผมว่าดีมากนะอย่างเช่นตอนนี้เรายกเป็นลังนะ
ครับ
เป็นลังหรือซื้อเป็นโปรเนี่ยมันก็ถูกลงถูกลงครับผม
โอ้โห
ครับผม
พี่น้องเกษตรกรครับนอกจากใช้ดีใช้จริงใช้แล้วชอบบอกต่อท่านก็เหมือนใช้ปุ๋ยฟรี
ใช่ครับ
นะครับที่สำคัญเมื่อใช้ฟรีแล้วยังมีโบนัสตอบแทนท่านอีก
ครับ
เท่ากับว่าลดต้นทุนอย่างมหาศาลชีวิตนี้ดีจริงๆสำหรับเกษตรกรยุคใหม่ที่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงเหมือนอบต.กล้าวันนี้เราทั้ง3นะครับได้เดินทางมาที่นี่และมาพิสูจน์ความเป็นจริงของ ชุด3เกลอประกอบด้วยเวอร์แพนเวอร์แพนคาร์ซาน นะครับแล้วที่สำคัญก็คือมีปุ๋ยหญิงเกษตรวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนได้มาชมแล้วก็มีความชื่นใจอบต.กล้าพูดจากใจจริงว่าเชื่อใจ 100% และบอกพี่น้องไปแล้ววันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนทั้ง3ท่านขออนุญาต ลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับวันนี้สวัสดีครับ ว่าแพนหญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เย้
รวยไวเมื่อใช้เวิลด์แพลนเกษตรกรทั่วแดนต่างนิยมใช้กัน ของดีจึงมาบอกท่าน มีสารอาหารคุณภาพมากมายเวิลด์แพลนของดีแน่นอน มีสูตรไอออนที่สุดยอดกว่าใคร เร่งต้นเร่งผลเร็วไว ที่เกือบเช้าตายกลับงอกงามดี